สวัสดีครับ พบกับผมทอมมี่อีกแล้ว อ่ะ วันนี้เอาไอ้นี่มาให้ดู เอามาให้ดูทำไม ใครรู้มั่งอันนี้คืออะไร อันนี้มันคือ เดี๋ยวนะ ในนี้มันบอกว่าเป็น อะไรวะ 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 Blocktronic Paste Re อะไรวะ สายตาผมไม่ค่อยดี อ่ะ ผมสรุปให้เลย มันบอกว่า ไอเนี่ยคือเครื่องไล่หนูนะครับ มีขายอยู่ในออนไลน์ทั่วไปหน้าตาประมาณนี้นะเสียบปลั๊กเข้าไปปุ๊บมันจะขึ้นไฟสีฟ้าๆนะครับ แต่เรื่องของเรื่องก็คือ โอ้เสียบไฟ AC 90-250 โวลต์ 50-60 เฮิรตซ์ก็คือเสียบได้ทั่วโลกนะครับ Audio อยู่ที่ประมาณ 25-65 K เฮิรตซ์ใช้ power ประมาณ 4-6 วัตต์นะอ่ะผมจะมาแกะมันนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอก ระหว่างนี้ ก็คือ ก็อย่างที่บอกแหละ มันคือเครื่องไล่หนูนะครับ ก็หาซื้อได้ตามออนไลน์ทั่วไป ประเด็นก็คือ เอามาลองใช้แล้วล่ะ แต่ว่าหนูมันก็วิ่งอยู่อะ <laughs> คืออย่างมันก็มีรีวิวเนาะผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้รีวิวเนี่ยในออนไลน์ทั้งหลายเนี่ยมันรีวิวมันอันไหนมันจริงอันไหนมันไม่จริงนะ แล้วก็เป็นว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณว่า ซื้อมาแล้วยังไม่ได้ลองนะครับ ตอนรีวิวก็คือยังไม่ได้ลองได้ไม่ได้ไม่รู้ ผมเองก็รีวิวแบบนั้นแหละ เพราะว่ามันยังไม่ได้ลองอ่ะ จะบอกว่ามันได้ผลก็บอกไม่ได้ แต่มันจะมีบางคนที่บอกว่าเฮ้ยลองแล้วได้ผลดี จะซื้ออีกอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วมันได้ผลจริงเหรอวะ ตอนเนี้ย เฮ้ยมันมีลำโพงเว้ย เอาจริงๆตอนนี้คือผมเทสแล้วอ่ะมันหนูมันก็วิ่งอยู่ครับ มันก็ไม่ได้อะไร เฮ้ยมันมีวงจรเว้ย มันก็ไม่ได้หลอกแบบเขาเรียกอะไร มันก็ไม่ได้หลอก 100% นะลำโพงเป็นลำโพงจิ๋วๆครับ เขาเรียกอะไรวะ ไม่รู้อะเหมือนลำโพงพวกที่ใส่กับอุปกรณ์ที่มันแบบจี๊ดจี๊ดตีดตีดอะไรเงี้ยนะนึกออกไหมไม่ใช่ไม่ได้เสียงแบบ ไม่ใช่ลำโพงที่มันให้เสียงที่เราเอาไว้ฟังอะมันบอกว่ามันเป็นอัลตราโซนิกหรืออะไรเงี้ยมั้งไม่แน่ใจ แต่ในนี้มีวงจรครับ มีวงจรแล้วก็ไหนๆก็แกะละ แกะอีก มันก็คือเอาไฟเข้ามาในนี้ตรงๆโป๊ะ ลายนิวตัน มี C ตัวหนึ่ง มี R ตัวหนึ่ง นี่ก็มี C กระป๋องตัวหนึ่ง ก็ดูท่าทางแล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ชักจะน่าสนใจ เดี๋ยวไงดี ไหนๆก็ไหนๆละ ผม ตาผมไม่ค่อยดีนะ <laughs> เดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาขยายก่อนว่ามันคืออะไร มีเบอร์ IC ไหม ก็นึกว่ามันจะแหกตาแบบ ก็ไม่แหก ไม่เชิงแหกซะทีเดียวนะครับ แต่ว่าไอเรื่อง work ไม่ work เราไม่รู้ นะ ไม่เห็นเบอร์ IC MB MB6F ขั้วบวกขั้วลบ ตรงนี้ไม่น่าจะใช่ IC แต่ E เนี่ย IC ตัวเนี้ยไม่รู้อะไรครับ ไม่มีตัวหนังสือ เขาอาจจะลบออกก็ได้ หรือมันไม่ได้สกรีนมาอยู่แล้วแต่แรก นะสรุปว่ามีวงจรแหละ แต่เป็นอะไรไม่รู้นะครับ โดยประมาณ ถือว่ามาแกะให้ดู ใครเคยลองมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับ ลองมาเล่าให้ฟังในคอมเมนต์บ้างก็ได้ แลกเปลี่ยนกันเนาะ สรุปว่าไม่ได้ว่างเปล่า ไม่ได้แหกตานะครับ มีวงจรแหละ แต่ไม่รู้วงจรอะไร เดี๋ยวค่อยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกัน กรอบกลับก่อน เดี๋ยวไปหาละทางลองกับอย่างอื่นดูนะครับ ว่ามัน work หรือมันไม่ work แต่เท่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ work นะ หนูก็วิ่งอยู่เหมือนเดิม มาลงแมลงก็น่าจะมีแหละ เคยมีเพื่อนที่เขาใช้เครื่องแบบนี้ แต่ไม่ใช่ตัวนี้นะ แต่ประมาณทำนองเนี้ยคือแบบเครื่องไล่หนูอะไรเงี้ย อันนั้นน่ะ เขาบอกว่า เขาเลี้ยงหมาไง เขาบอกว่าหมาเขาอยู่ไม่สุขเลยครับ อันนั้นคือน่าจะมีเอฟเฟกต์กับสัตว์เลี้ยงจริงๆนะครับ ก็คือเขาบอกว่ามันน่าจะมีเสียงอะไร มีอะไรออกไปรบกวนทำให้หมาเขาแบบ ไม่สบายอ่ะไม่เขาเรียกอะไรอ่ะมันไม่สบายมันไม่สบายตัวหรืออะไรเงี้ยนะ มันจะออกอาการนะครับ เดี๋ยวค่อยไปพิสูจน์อย่างอื่นกันนะว่ามันคลื่นเสียงมันมีจริงไม่จริงอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ไปละ ประกอบกับ เดี๋ยวค่อยไปหาข้อมูลกันต่อ นะครับ โอเค คลิปนี้คงประมาณนี้เนาะ ไปละ สวัสดีครับคุยกันในคอมเมนต์นะ พังพัง